Congest
C O N G E S T
Congest Congest การทำให้มันติดขัดหรือว่าอุดตันนะครับ หรือทำให้มันเอ่อแน่นเกินไป
คำว่า congest เริ่มกันที่การสะกดก่อนเลย อันนี้ดูไม่ยากนะคะ C O N G E S T แต่เรื่องการออกเสียงนี่สิคะ น่าจะต้องระวังเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เรื่องออกเสียงนี่แหละครับที่น่าสนใจ คือตาม ไอ พี เอ นะครับ congest สิ่งที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลย คือการเน้นเสียงหรือ stress ครับ ต้องลงพยางค์ที่ สอง ต้องเป็น congest นะครับ ไม่ใช่ congest
อ๋ออ๋อ congest เน้นข้างหลัง
ครับ ถ้าเน้นผิดนี่เอ่อเสียงมันจะฟังดูไม่เป็นธรรมชาติเลยสำหรับเจ้าของภาษา
เข้าใจเลยค่ะ ต้อง congest นะคะ โอเค แล้วความหมายหลักๆ ของมันล่ะคะ คืออะไร
หลักๆ เลยก็คือการทำให้มันติดขัดหรือว่าอุดตันนะครับ หรือทำให้มันเอ่อแน่นเกินไป ลองนึกภาพอะไรที่มันถูกบล็อก ถูกอุด หรือมันแน่น ๆ รวมกันอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ นึกภาพออกเลยค่ะ แบบท่อตันหรือรถติดติดๆอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วทีนี้ถ้าถามว่าเราเจอในสถานการณ์ไหนบ้างเนี่ย รายงานเขาชี้ให้เห็นภาพใหญ่ ๆ อยู่ สอง ทางหลักๆ ครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ทางแรกเลยก็คือในวงการแพทย์ครับ อันนี้เราอาจจะคุ้นเคยกันดี อย่างอาการคัดจมูก nasal congestion เวลาเป็นหวัดนะครับ ที่มีเอ่อของเหลวเสมหะไปสะสมเยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ คัดจมูกนี้เอง
ๆ ครับ แต่มีประเด็นน่าสนใจนิดหนึ่งนะครับ ในรายงานเขาบอกว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันได้ ระหว่างคนไข้กับคุณหมอ คือคนไข้พูดว่า congestion อาจจะหมายถึงแค่ความรู้สึกอึดอัด แน่น ๆ มีน้ำมูกเยอะอะไรแบบนี้ แต่คุณหมออาจจะนึกไปถึงภาพการอุดตันทางกายภาพจริง ๆ เลยก็ได้
โอ้โห จริงด้วยค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก แสดงว่าคำเดียวกันนี่ ตีความต่างกันได้ในสถานการณ์สำคัญเลยนะคะ แล้วอีกบริบทล่ะคะ
อีกบริบทหนึ่ง อันนี้น่าจะใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยครับ คือใช้อธิบายความแออัดทั่ว ๆ ไป โดยเฉพาะเลยคือเรื่องการจราจรติดขัดที่เราเรียกว่า traffic congestion
อ๋อ นี่คุ้นเลยค่ะ
ใช่ครับ หรือถนนที่รถแน่น ๆ congested streets หรือแม้แต่แบบคนเยอะ ๆ ในที่แคบ ๆ คือคอนเซปต์มันเหมือนกันครับ มีอะไรมารวมกันจนแน่นเกินไป
พอพูดถึงการรวมกันจนแน่นทั้งเรื่องสุขภาพ ทั้งเรื่องรถติดเอ่อประเด็นสำคัญที่น่าสนใจมากที่รายงานชี้ไว้ก็คือ ถึง congest จะเป็นคำกริยาตั้งต้น แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเรากลับเจอญาติญาติๆของมันบ่อยกว่ามากอันนี้จริงไหมคะ
จริงอย่างยิ่งเลยครับ คือตัวคำคุณศัพท์หรือ adjective นะครับ congested อันนี้ใช้อธิบายสภาวะที่มันติดขัด หรือแออัดไปแล้ว